หลายคนก็รอคอยรูปภาพนี่เลยนะคะ
อื
มาเลยน้องญาญ่ามาก่อนใครเลยนะคะ
ม
The Birthday Boy นี่น่ารักมากคุณผู้ชมนะคะ เป็นภาพเหมือนวิดีโอคอลพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ
ถามว่าอ้าวแล้ว nadech ลงรูปอะไรล่ะคะ นี่ขอบคุณครับนี่
เออลงใน story อะเนาะ
และ nadech ก็ลงรูปนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ รูปที่บอกว่า 30 แล้วเว้ยยิ้มแฉ่งเลยคุณผู้ชมนะคะ ใส่เสื้อแบบโอ้โห สีน้ำเงินสดใสวันนี้สีน้ำเงินตรงโฉลกด้วยนะเขาว่ากันไปคุณผู้ชม
เออคนอะไรมีเขาแล้วหล่อขนาดนี้เนาะกร้าวใจจังเลยอะ
โอ้ หล่อมากจริงๆนะคะ นี่หมากปริญก็มานะคะ นี่สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ดิฉันชอบรูปมากเลยนะคะเพราะมันจินตนาการไปถึงว่า
อืม ค่ะ
เอ้า เขาไปทำอะไรกันนะคะคุณ
เดี๋ยวนะ
เขา
ผู้ชม
พี่แจ๊ค
ไปว่ายน้ำกันหรือเปล่า
วันเกิดตัวเองทั้งทีมีรูปคู่กับเพื่อนสนิทอย่างหมากปริญและรูปคู่กับน้องญาญ่ามีไหม
และเซอร์ไพรส์ล่าสุดเลยค่ะ เมื่อสักครู่น้องญาญ่าลงรูปในฝันของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ได้ดูกันค่ะ โอ้โห เป็นรูปที่เราก็เซอร์ไพรส์มากจริงๆนะคะ
ค่ะ
อุ๊ย
นี่ไง
รูปนี้สดๆร้อนๆคุณผู้ชมนะคะ
แล้วพี่แบร์ทำไมไม่ใส่เสื้อล่ะคืออะไร
โอ้ คุณผู้ชมมันดูละมุนมากดูสายตาของเขาสิคะ
อ๋อ
สอดส่องกันออกมานะคะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะฟินจิ้นไปสุดโลกเลยล่ะค่ะ
เออ
คางก็เกยอะเนาะอืม
เรียกว่า โอ้นะคะ เป็นวันเกิดที่แบบตลอดทั้งวันนี้ค่ะ เชื่อว่านะคะ เดี๋ยวแฟนคลับก็คงจะอวยพรกันรวมไปถึงดาราที่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะเนาะ
ใช่ใช่
ถามว่า nadech อยู่ไหน ตอนนี้ nadech นะคะ ไปเที่ยวกับญาติๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อ่
ค่ะ
นะคะ ก็
า
เราก็ฝากคำอวยพรไปนะคะ ขอให้ nadech เป็นขวัญใจของแฟนละครทั้งประเทศ รวมไปถึงเนี่ยค่ะ หลายๆ คนก็เริ่มจะอวยพรกันแล้วนะคะนี่สุขสันต์วันเกิดครับแม่
ใช่ค่ะ
อ่า
อวยพร ให้ลูก nadech มีความสุขนี่นะคะ โอ้
ใช่
น่ารักมากจริงๆเลยค่ะ
30แล้วเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้เขาจะมีข่าวดีก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่
อุ๊ย
พูดถึงเรื่องข่าวดีค่ะสดๆร้อน
ค่ะ